ก็อาจจะสอดคล้องที่ว่าวันนี้หลายพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสานบอกว่าอากาศเย็นลงแล้ว
ใช่
พออากาศเย็นมาปุ๊บภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็เตรียมตัวเจอฝนเลยนะครับ อย่างที่จังหวัดยะลาเองก็มีฝนตกหนักเหมือนกันนะครับ แล้วพอฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำป่าครับ มันมีเหตุการณ์ที่ว่าสะพานเนี่ยกำลังซ่อมอยู่แล้วก็ทำเป็นทางเบี่ยงใช่ไหมครับ ทีนี้มันมีรถของทหารเป็นรถกระบะครับกำลังจะขับผ่านทางเบี่ยงตรงนี้ แล้วมีน้ำป่ามาพอดีเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ ปรากฏว่าเจอน้ำป่าพัดสิครับแบบนี้ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือชาวบ้านในพื้นที่หมู่
ใช้รถทหารมาดึงขึ้นครับ
2 บ้านกือลองตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาต้องช่วยกันลากรถกระบะ ซึ่งเป็นรถส่วนตัวของทหารพรานคนหนึ่งเขากำลังจะเดินทางกลับเข้าฐานปฏิบัติการเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่
ดูครับน้ำล้นขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
แล้วระหว่างที่กำลังขับรถผ่านเส้นทางเบี่ยง ซึ่งทางหลักเนี่ยกำลังซ่อมสะพานอยู่ ทางผู้รับเหมาก็ทำทางเบี่ยงไว้ใช่ไหมครับเขาก็ขับไปตามทางนั้นแต่คาดว่าช่องทางเบี่ยงมันถูกน้ำกัดเซาะจนทรุดแล้วก็มีน้ำป่ามาด้วย
ทางเบี่ยง รถสัญจรไปไม่ได้ครับ
ปรากฏว่ารถก็พลาดตกลงไปข้างทางครับน้ำพัดแล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาได้
รอจนกว่าสะพานจะเสร็จ
พอฐานปฏิบัติการทราบเหตุจึงได้นำรถยนต์อีกคันมาช่วยกันดึงขึ้นโดยใช้สลิง แต่ระหว่างที่กำลังดึงขึ้นนั้น น้ำก็พัดรถยนต์จนสายสลิงที่ดึงรถขาด ปรากฏว่ารถทั้งคันเนี่ยลอยไปกับน้ำเลยครับแต่ยังดีที่คนขับเนี่ยปลอดภัยเนี่ยฮะคุณผู้ชมน้ำแรงขนาดไหนรถพัดไปแล้วนะครับ ขณะที่ทางเบี่ยงก็ถูกน้ำกัดเซาะจนขาดไม่สามารถใช้สัญจรได้นี่คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับที่บ้านกือลองตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาและดูเหมือนว่าสถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอาจจะยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องเลยครับ
ใช้รถทหารมาดึงขึ้นครับ